สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวสุพัชชาเอียดมุสิก นักศึกษาปริญญาโท สาขาการบริหารการศึกษา มหาวิทยาลัยหาดใหญ่ วันนี้เราก็อยู่กันที่วังเจ้าเมืองพัทลุงค่ะ หรือที่คนพัทลุงเรียกอีกชื่อหนึ่งว่า วังเก่าวังใหม่ค่ะ จะเป็นยังไงนั้น เดี๋ยวเราตามกันไปชมกันข้างในกันเลยค่ะ เชิญเลยค่ะ รัฐบาลและประชาชนชาวไทยได้ร่วมกันอนุรักษ์และพัฒนาโบราณสถาน วังเจ้าเมืองพัทลุง หรือวังเก่าวังใหม่ ขึ้นเมื่อปีพุทธศักราช 2531 ถึงปีพุทธศักราช 2536 เพื่อเฉลิมพระเกียรติสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี เนื่องในวันอนุรักษ์มรดกไทยค่ะ ส่วนตรงนี้นะคะคือวังเก่าค่ะ เป็นเรือนไทยไม้ ส่วนที่ตั้งอยู่ด้านหลังนะคะ ก็คือวังใหม่ก่อสร้างด้วยปูน เรามาทำความรู้จักวังเก่ากันก่อนนะคะ เชิญเลยค่ะ วังเก่าก่อตั้งขึ้นเมื่อสมัยรัชกาลที่ 5 ค่ะ เมื่อครั้งพระยาอภัยบริรักษ์ดำรงตำแหน่งเป็นเจ้าเมืองพัทลุง สถานที่แห่งนี้จึงใช้เป็นสถานที่ว่าราชการเมืองพัทลุงค่ะ วังเก่าแห่งนี้จะสร้างโดยไม้ แล้วก็เป็นเรือนไทยแฝด3หลังค่ะ ภายในจะประกอบด้วยห้องนอน ห้องครัว ห้องโถงนะคะ บรรยากาศดีมากๆเลยค่ะ นี่นะคะเป็นบรรยากาศบริเวณรอบๆของวังเก่านะคะ จะเห็นได้ว่าบรรยากาศดีมากๆเลยค่ะ ตอนนี้ทุกคน ก็คงอยากจะเห็นวังใหม่กันแล้วนะคะ ว่าจะสวยงามเหมือนวังเก่าหรือไม่ ตามดิฉันมาชมกันเลยค่ะ ด้านหลังของดิฉันนะคะก็คือวังใหม่ค่ะ ซึ่งวังใหม่จะก่อตั้งภายหลังจากบุตรชายของพระยาอภัยบริรักษ์ขึ้นเป็นเจ้าเมืองต่อจากบิดา และวังใหม่นะคะ จะสร้างขึ้นทางด้านหลังของวังเก่าค่ะ ติดกับคลองลำปำ ชาวบ้านแถวนี้จึงเรียกว่าวังชายคลอง หรือวังใหม่ชายคลองนั่นเองค่ะ นี่คือบรรยากาศของวังใหม่นะคะ สงบร่มรื่น เหมาะแก่การพักผ่อนและเรียนรู้มากเลยค่ะ ที่เห็นด้านหลังนะคะ ก็คือศาลาริมน้ำค่ะ อยู่ติดกับคลองลำปำเลยค่ะ เรือพัทลุงในสมัยก่อนนะคะ เรือพัทลุงจะใช้ในการติดต่อราชการ ส่งจดหมายราชการ ระหว่างเมืองต่างๆ กับเมืองพัทลุงค่ะ เพื่อนๆ ก็คงจะได้รับความรู้เกี่ยวกับวังเก่าวังใหม่กันไปพอสมควรแล้วนะคะ ดิฉันในฐานะนักศึกษาปริญญาโทสาขาการบริหารการศึกษา ก็ได้เล็งเห็นแล้วนะคะว่าวังเก่าวังใหม่แห่งนี้นะคะ เหมาะสำหรับที่จะเป็นที่ศึกษาแหล่งเรียนรู้ให้กับนักเรียน เหมาะสำหรับที่จะพานักเรียนมาทัศนศึกษา ให้นักเรียนได้เปิดประสบการณ์ใหม่ๆ เรียนรู้จากสิ่งที่เห็นสิ่งที่เป็นจริงนะคะ และวังเก่าวังใหม่นี้นะคะ ก็ยังมีประวัติติดเอาไว้ให้ได้อ่านรายละเอียดกันด้านหน้าด้วยนะคะ และในฐานะที่เป็นคนไทยคนหนึ่งนะคะ ก็อยากจะให้ทุกคนนะคะ ช่วยกันอนุรักษ์มรดกไทย อนุรักษ์ความเป็นไทย ไม่ว่าจะเป็นวัดวาอาราม พิพิธภัณฑ์ต่างๆนะคะ ก็อยากจะให้อนุรักษ์เพื่อที่จะให้ลูกหลานของเรานะคะ ได้สืบทอด ได้ศึกษาหาความรู้กันต่อไปนะคะสำหรับวันนี้ดิฉันก็ต้องขอลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ